เวลาที่มีคนต้องการจะสรรเสริญพระเจ้าบางคนก็พูดว่าฮาเลลูยาบางคนก็พูดว่าโฮซันนาแล้วฮาเลลูยากับโฮซันนาต่างกันยังไงครับ
CGNTV.
วันนี้เรามาดูด้วยกันว่าโฮซันนามีความหมายว่าอย่างไรพบกับผมเอก ชาติชายในรีวิวโฮซันนาไปดูกัน ก่อนหน้านี้เราได้รีวิวคำว่าฮาเลลูยาไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวเรื่องของฮาเลลูยาก็กดตรงนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามีลิงก์ที่จะพาไปสู่คลิปที่อธิบายความหมายของคำว่าฮาเลลูยาให้ฟังนะครับ สำหรับคำว่าโฮซันนาเนี่ยเป็นอีกคำหนึ่งที่คริสเตียนจำนวนมากนิยมใช้ในการที่จะกล่าวสรรเสริญพระเจ้า แล้วเราก็ได้ยินคำว่าโฮซันนาเนี่ยอยู่ในบทเพลงมากมายหลายๆบทเพลงนะครับแต่เราเข้าใจหรือยังครับว่าเวลาที่เราพูดว่าโฮซันนาเนี่ยเรากำลังกล่าวถึงพระเจ้าในลักษณะใด คำว่าโฮซันนาเนี่ยนะครับมาจากคำสองคำในภาษาฮิบรู คำที่หนึ่งคือคำว่ายาชาซึ่งแปลว่าช่วยกู้ ส่วนคำที่สองนั้นมาจากคำว่าอานาซึ่งแปลว่าได้โปรดเถิดดังนั้นเมื่อเอาคำว่ายาชากับอานาเนี่ยมาผสมกันเนี่ยพอกล่อนเสียงมาแล้วก็คือโฮซันนาแปลว่าช่วยกู้พวกเราด้วยเถิดเป็นคำพูดที่แสดงถึงการขอร้องที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับซึ่งปรากฏครั้งแรกเนี่ยในพระธรรมสดุดีบทที่118ข้อที่25และข้อที่26แต่ว่าในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยก็มีการนำมาใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน พี่น้องจำได้ไหมครับในตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต1สัปดาห์ก่อนวันอีสเตอร์นั่นคือวันอาทิตย์ทางตาลนั่นเองนะครับอันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่21ข้อที่9มาระโกบทที่11ข้อที่9ถึง10แล้วก็ยอห์นบทที่12ข้อที่13ซึ่งเป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงขี่ลาเนี่ยครับเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็มเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยประชาชนต่างก็โห่ร้องกันว่าโฮซันนาแด่บุตรของดาวิดขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญโฮซันนาในที่สูงสุดประชาชนในเวลานั้นเนี่ยคาดหวังว่าพระเยซูคริสต์จะมาช่วยกู้พวกเขาให้หลุดพ้นจากการปกครองของอาณาจักรโรมันจะทำให้บรรยากาศทางการเมืองของเขาเนี่ยดีขึ้นจะทำให้เขาไม่ต้องถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเขาให้หลุดพ้นจากชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณที่ตกอยู่ในความบาปแล้วเนี่ยเขาเองจะอยู่ภายใต้การปกครองของใครก็ได้ตราบใดที่เขายังสามารถจะนมัสการพระเจ้าได้และก็เขายังสามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็นำความรอดเนี่ยไปสู่ผู้คนได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามความหมายคำว่าโฮซันนาในที่นี้เนี่ยไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การช่วยให้รอดแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพวกเขากำลังสรรเสริญและก็ขอบคุณสำหรับการที่จะมาช่วยพวกเขาด้วยดังนั้นโฮซันนาเนี่ยจึงมีความหมายสองด้านในเวลาเดียวกันคือแปลว่าช่วยพวกเราด้วยเถิดและแปลว่าขอบคุณที่ช่วยพวกเราคล้ายๆเหมือนกับตอนที่เราส่งอีเมลไปหาเพื่อนเราเนี่ยแล้วบอกว่าช่วยส่งข้อมูลเรื่องนี้เรื่องนั้นให้หน่อยนะขอบคุณล่วงหน้านะหรือว่าเราบอกว่าช่วยไปซื้อของอันนี้อันนี้ให้หน่อยนะขอบคุณล่วงหน้านะ โฮซันนาเนี่ยเป็นอย่างนั้นครับเป็นการขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าไปในเวลาเดียวกันคำว่าโฮซันนาเนี่ยจึงมีความหมายเป็นทั้งคำเชิญชวนที่จะให้มาช่วยและก็เป็นคำบอกเล่าถึงการขอบคุณที่ได้ช่วยพวกเราแล้ว ในตอนต้นคลิปนั้นเราพูดกันไว้ว่าคำว่ายาชานั้นแปลว่าการช่วยให้รอดใช่ไหมครับผมดังนั้นเวลาที่เราพูดถึงคำว่ายาชาเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงรากศัพท์ของคำว่าโยชูวา ซึ่งแปลว่าผู้ช่วยเหลือซึ่งเป็นรากศัพท์ของชื่อของพระเยซูคริสต์ก็คือเยชูวาด้วยเหมือนกันซึ่งแปลว่าพระผู้ช่วยนะครับดังนั้นครั้งต่อไปที่พี่น้องพูดคำว่าโฮซันนาอย่าลืมนะครับว่าในคำว่าโฮซันนาเนี่ยมีชื่อของพระเยซูคริสต์อยู่ในนั้นด้วยให้เราระลึกถึงพระเยซูคริสต์ในขณะที่เราร้องตะโกนว่าโฮซันนา พี่น้องครับถ้าพี่น้องเชื่อถือในพระเยซูคริสต์แล้วขอให้คำว่าโฮซันนาเนี่ยเป็นคำขอบคุณพระองค์ที่ได้ช่วยให้เรารอดแล้วแต่ถ้าพี่น้องยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้ากำลังแสวงหาเรื่องราวของพระเจ้าอยู่ขอให้คำว่าโฮซันนาที่พี่น้องพูดออกมานั้นเป็นคำขอร้องไปสู่พระเจ้าขอให้พระองค์ช่วยพี่น้องให้หลุดพ้นจากความผิดความบาปแล้วก็ได้รับชีวิตนิรันดร์บังเกิดใหม่ในพระองค์ เป็นไงบ้างครับเมื่อเราได้เข้าใจความหมายของคำว่าโฮซันนาแล้วครั้งต่อไปเราจะร้องเพลงโฮซันนาฮาเลลูยาเนี่ยได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะเราร้องอย่างเข้าใจความหมายนะครับถ้าพี่น้องต้องการจะให้เรารีวิวคำว่าอะไรอีกนะครับเม้นลงมาได้หรือส่งข้อความมาได้และเราจะไปหาข้อมูลมาเพื่อจะรีวิวคำเหล่านี้ด้วยกันและอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งตัวบนสุดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง CGNTV ไทยครับพบกับผมเอก ชาติชายในรีวิวไบเบิล